สวัสดีค่ะ แพรแพรซิลค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองตัวนี้นะคะ คอนซีลเลอร์ของ USTAR นะ ไปเจอมาที่เซเว่นใกล้บ้านนะคะ ก็เออน่าสนใจดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลังๆอ่ะคอนซีลเลอร์ก็เริ่มมาลงในเซเว่นคือแบรนด์ต่างๆก็เริ่มเอาคอนซีลเลอร์มาลงในเซเว่นแล้วสมัยก่อนเนี่ยจะหายากมาก ก็ตอนนี้ก็มีแล้วนะคะ USTAR Signature Cover All Concealer นะคะ เป็น ทู in วัน คอนซีลเลอร์บวกปิดสิว ลดริ้วรอย สิวอักเสบกลุ่มแพนด้า ลดจุดด่างดำ เคลมหนัก เคลมก็คือเหมือนแบบใช้ได้ทั้งรอยสิว สิวอักเสบ แล้วก็ใต้ตาเลย ปริมาณ สามจุดห้า กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท packaging คือดูดี ดูสวยแบบใสๆ แล้วก็น่าจะแบบพกพาง่ายอ่ะ เออ แล้วก็ปิดมาก็จะเป็นหัวจิ้มจุ่มอย่างนี้นะคะ ดูจากตาเปล่าเนี่ยสีค่อนข้างขาวเลย ก็คือ ก็คิดคิดเยอะอยู่เหมือนกันนะ มันค่อนข้างขาว มันจะแบบกลบสิวแล้วมันจะเด่นไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ตอนนี้เนี่ยแพรเผลอลงอรองพื้นไปทั้งหน้าแล้ว เดี๋ยวแพรจะลบครึ่งนึงก่อนนะคะ เพราะว่าครึ่งนึงอ่ะจะลงแบบว่าลงรองพื้นแล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ ตึ้งหนึ่งตึ้ง แต่ข้างนึงเนี่ยแพรจะใช้แบบคอนซีลเลอร์เดี่ยวๆ แล้วก็ลงแป้งนะคะ เพื่อที่จะมาดูกันทั้งสองแบบว่ามันเป็นแบบไหน เพราะว่าปกติ บางคนก็จะมีคนที่ใช้แบบคอนซีลเลอร์กลบแล้วก็ลงแป้งอย่างเดียวไม่ทารองพื้นเนาะ บางคนก็จะแบบใช้รองพื้นด้วยก็จะได้ทั้งสองแบบนะคะ เดี๋ยวแพรลบหน้าก่อนครึ่งหนึ่งแล้วกันผิวของแพรเนี่ยซูมให้ดู ก็คือมาครบเลยนะ ตามคำเคลมได้ลองให้ครบเลย อันนี้คือสี นี่ขาวนะ ขาวยูเดอร์ ผิวสีแทนหรือว่าผิวสองสีเลยไปเข้มกว่าแพรไม่ได้ ถ้าใครใช้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสีที่แบบว่าเฮ้ยขาวเกินตัวเองอะใช้กลบแพนด้าได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นสิวอะ จะไม่ค่อยได้ เยอะนิดนึงนะ <laughs> หลายอยู่ เบื้องต้น มันก็ดูขาวแต่เดี๋ยวลองเกลี่ยดูก่อนนะคะ เผื่อว่าเออเขาเซ็ตตัวเซ็ตเตอร์ สำหรับเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความแบบว่าไม่ได้ข้นมากนะ มีความเหลวแบบว่า ไม่ได้เหลวมากด้วยกลางๆ คือกำลังดี เนื้อแบบเกลี่ยง่าย เอ้ยใต้ตาได้นะ อ่ะเรียบร้อยเกลี่ยเรียบร้อย เฮ้ยทุกคน มันได้นะ ได้ได้ เออ ปิดโอเคอยู่นะ คือสิวเนี่ยแพรอย่างที่เห็นตอนแรกอะมันเป็นสิวอักเสบ แล้วก็เป็นสิวปูดนะ แล้วก็มีรอยแดงรอยดำอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะแบบมารุมมาตุ้มอยู่ตรงเนี้ย คอนซีลเลอร์คือควรเลือกให้สว่างกว่าสีผิวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นสิวเนี่ยมันควรจะเป็นสีที่ตรงกับสีผิวนะคะ ถึงจะกลบสิวได้แบบว่าเนียน ไม่งั้นมันก็จะแบบพอเป็นอะไรที่ขาวโดดขึ้นมา มันจะทำให้สิวดูปูดขึ้น แต่ถ้าใครคล้ำกว่าแพรไปไม่ได้แพรว่าไม่ได้อาจจะใช้มาเป็นใต้ตาได้แต่แต่อย่าหวังเรื่องสิวเพราะไม่งั้นสิวมันจะดูเด่นขึ้นนะลองกันดูทั้งวันว่าเขาจะแบบหลุดลอกไหมหรือว่าแบบไปจับสิวให้สิวมันดูแบบเด่นชัดขึ้นไหมอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวแพรไปลงแป้งแต่งหน้าแล้วก็ลองกันทั้งวันเดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันอีกทีนึงนะคะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะคะมาแล้วนะคะทุกคนมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนร่างกันไปนิดนึงตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มนะคะวันนี้เนี่ยแพรมีการถ่ายงานอยู่ที่บ้านกินข้าวแล้วก็มีการแวะไปออกกำลังกายมาสองชั่วโมงก็คือที่เปลี่ยนร่างมาก็เพราะว่าไปออกกำลังกายมานะทุกคนตอนนี้คือเหงื่อซกเลยก็คือกลับมาถึงบ้านแล้วก็ถ่ายทันทีเหงื่อซกหน้าก็คือยังมีเหงื่ออยู่เลยนะทุกคนแพรออกไปข้างนอกเนี่ยมีการใส่แมสปิดปากด้วยอะไรด้วยนะเรามาดูผลการดูในกล้องเนี่ยก็ยังดูสวยไหมสวยอยู่ใช้รองพื้นหรือไม่ใช้ไม่ได้ต่างแพรว่าการปกปิดแบบพอๆกันเดี๋ยวซูมให้ดูนะ ฟึบ อืม เนี่ย มันก็ยังคือคือเดิมเพียงแต่ว่าแพรไปมีการไปออกกำลังกายมามันก็คือมีเหงื่อมีอะไรเงี้ยนะร้อนแต่ว่าเป็นการออกกำลังกายแบบภาคดึกฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเจอแดดอะไรมากมายมันลางไปอะตรงบริเวณสิวที่เป็นเม็ดใหญ่ๆเม็ดแบบเป่งๆเพราะว่าด้วยแมสด้วยหนึ่งแล้วก็อาจจะด้วย เหงื่อด้วยอะไรด้วย ที่เป็นพวกแบบว่ารอยสิวรอยแดงอะ ก็ยังโอเคอยู่จะเห็นไหมนะ อย่างอย่างอย่างเม็ดอย่างเงี้ยเห็นปะ มันจะเป็นแบบวงๆเลย เหมือนเป็นดวงดวงที่เป็นคอนซีลเลอร์รอยที่เราแต้มไว้อะเออ เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นเป็นเพราะว่าคือแพรออกกำลังกายแล้วเหงื่อมันออกหน้าฉะนั้นแบบพวกแป้งอะมันก็โดนชะล้างไปอะก็คือเหมือนแป้งมันไหลไปแต่เหลือแต่ดวงดวงที่เป็นคอนซีลเลอร์ไว้แปลว่านางก็ติดทนอยู่นะคือแบบก็นางเหลือเป็นวงไว้เลยคือฉันคอนซีลเลอร์อยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นส่วนตัวแพรรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้สิวอะดูเกลอะกรังอะคือแบบไม่ได้ไปจับให้สิวมันดูเด่นดูดูน่ากลัวขึ้นเกินคาดอยู่นะแพรก็ย้ำเลยว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าเออมันจะโอเคอะถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยปกปิดเนี่ยแบบว่าแปดสิบเปอร์โอเคมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้ถ้าเขาแบบว่าเอาสีอื่นๆที่มันเข้มๆอะไรเงี้ยมาลงบ้างก็ดีเนาะจะได้เป็นทางเลือกให้กับแบบสาวๆสีเข้มอะไรเงี้ยเนาะสำหรับวันนี้แพรก็ไปก่อนอย่าลืม subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจแพรซิลสไตล์ด้วยค่ะบ๊ายบาย